สวัสดีครับนักเรียน วันนี้อยู่กับครูเหมือนเดิมนะครับอยู่กับครูต๊อบเหมือนเดิมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้นะครับครูจะมาสอน รายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ เรื่องโทษของสุรานะครับ อาทิตย์ที่แล้วครูสอนเรื่องโทษของบุหรี่นะครับผม โทษของบุหรี่และโทษของสุราแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญการสูบบุหรี่และการดื่มสุรา ทำให้ร่างกายทรุดโทรม และก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆนะครับ เรามาดู นี้คือ ตับดีนะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยชอบดื่มสุรานี่ก็คือตับดีนะครับส่วนนี้คือตับที่ ดื่มสุราบ่อยๆนะครับมันจะออกคนละสีจะเป็นสีดำนะครับผมนี่คือตับไม่ดีนะครับ เรามาดูต่อไปเลยนะครับโทษของสุราเรามาดูตัวชี้วัดนะครับ1นะครับวิเคราะห์ผลเสียของการสูบบุหรี่และสุราที่มีต่อสุขภาพและการป้องกันนะครับผม การดื่มสุราเป็นยังไงมีโทษอะไรบ้างเดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟังนะครับ โทษของสุรานะครับ การเสพสารเสพติดอาจเกิด จากสาเหตุสำคัญหลายประการนะครับเช่น เพื่อนชักชวนให้เราดื่มนะครับ เราอยากรู้อยากลอง ถูกหลอกบ้าง จิตใจอ่อนแอ หรือ ใช้ยาบางชนิดติดต่อกันยาวนานนะครับ หรืออยู่ใกล้ แหล่งค้าขายสารเสพติด สุดท้าย มีปัญหากับครอบครัวนะครับผมเป็นต้น เรามีอาการอย่างนี้นะครับ เพื่อนชวนให้เราดื่มสุรา หรือเราอยากรู้อยากลองกับสุรา หรือถูกหลอกบ้างจิตใจเราอ่อนแอ ถูกหลอกเราก็ใจอ่อนอ่อนแอดื่ม ใช้ยาบางชนิดติดต่อกันนาน หรืออยู่ใกล้ แหล่งที่ค้าขายสารเสพติดนะครับและสุดท้ายนี่สำคัญนะครับมีปัญหากับครอบครัวอาจจะทำให้เราซึมเศร้าอะไรไปอย่างนี้ครับก็เลยอย่างนั้นนะครับ มาดูนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเป็นเรื่องที่1นะครับเรื่องบุหรี่อาทิตย์ที่2นี่เป็นเรื่อง ของสุราสุราเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ เมื่อดื่มสุราแอลกอฮอล์จะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะครับ ไปยังประสาทส่วนกลาง ซึ่งถ้าดื่มติดต่อกันเป็นประจำ จะทำให้มีอาการติดสุรา อาการติดสุราเป็นยังไงเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะครับ และต้องดื่ม เมื่อเป็นประจำ ผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำ ติดสุรา จะมีหน้าบวมชุนมือสั่นนะครับ ใครที่ดื่มบุหรี่ใครที่ดื่มสุราเป็นประจำ จะมีอาการ เขาเรียกว่าลงแดง <laughs> แบบ อาการสั่นวันไหนไม่ได้กินมือจะสั่นนะครับ จะหน้าบวมๆนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้กิน วันไหนไม่ได้ดื่มนะครับจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหงุดหงิด ฝันร้ายและประสาทร้อนนะครับนี่คือสำหรับคนที่ติดสุราแล้วไม่ได้ดื่มสุราจะมีอาการ คลื่นไส้อาเจียนหงุดหงิดง่าย ฝันร้าย และประสาทร้อนนะครับ สำหรับการที่ไม่ดื่มสุรา นี่เรามาดู ข่าวจาก การเมาสุราบ้างครับ นี่เห็นไหมครับ หนุ่มโกงเหล้าได้ที่ วิ่งให้รถเมล์ชนดับสยอง อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ2นะครับ ชนสาวสองดับ ชนสาวดับสองศพ รับเพราะ เมาสุดท้ายก็เมานะครับ นี่รุ่นสุดท้ายแล้วครับเป็นข่าวสะเทือนใจ สุดทนครับพ่อแม่แจ้งจับลูกชายตัวเองขี้เมา ทำไมถึงแจ้งจับ ก็เพราะ เมา ขอแต่ตังไม่ทำงาน การดื่มสุราทำงานนี่ ลำบากนะครับ 1มีผลต่อการทำงาน 2เมาทะเลาะวิวาท 3อาจทำไปโดยไม่รู้ตัวแบบนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดูโทษของสุรานะครับโทษของสุรามีมากมายประการอย่างนี้ 1นะครับเป็นโรคต่างๆเช่น โรคตับแข็ง โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคกระเพาะอาหารนะครับเป็นต้นนะแถมยังมีโรคอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับสำหรับการดื่มสุราบ่อยๆ 2นะครับพฤติกรรมก้าวร้าวพูดจาไม่สุภาพ สังเกตดูนะครับคนเมานี่จะ มีพฤติกรรม ที่ บางคนก็ร่าเริงสนุกสนานบางคนก็ เมาแล้วพฤติกรรมก้าวร้าวพูดจาไม่ไพเราะ 3นะครับ ทำให้ครอบครัวมีปัญหา เป็นยังไงทำให้ครอบครัวมีปัญหา ครอบครัวแตกแยกอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อ4นะครับสิ้นเปลืองเงินทองในการซื้อสุรา ข้อนี้สำคัญเลยครับสิ้นเปลืองเงินทองในการซื้อสุรา ข้อ5ครับทำให้สติปัญญาและความสามารถในการทำงานลดลงอย่างเช่นครูเก่าไปทีแรกนะครับ การทำงานเราลดลงแน่นอนนะครับการเมาสุรา แล้วก็ ไม่มีเงินเก็บ มีปัญหากับครอบครัว พูดจาไม่ไพเราะแถมยังจะเป็นโรคอย่างนี้นะครับเป็นต้น ข้อสุดท้ายครับสำคัญมากนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเพราะการดื่มสุราทำให้ สมรรถภาพในการทำงานลดลงนั่นเองนะครับ นี่คือโทษของสุรา นะครับ ทีนี้ เรามาดู การดื่มสุราทำให้สติสัมปชัญญะนะครับ และ ผิดศีลข้อที่5นะครับ ผม ทีนี้ครู อยากจะฝากใบงานนะครับ ใบงานไว้ เดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะครับครูจะอธิบายให้ฟัง แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูทิ้งไว้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังตามนี้เลยนะครับคือจะมีรายงานใบงานสองอย่างนะครับคือ สารอะไรในบุหรี่นะครับ แล้วก็โทษของสุรามีอะไรบ้างแล้วก็สารอะไรที่อยู่ในบุหรี่มีอะไรบ้างที่เราเรียนไปที่เมื่อกี้นะครับ สำหรับครูก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมทำการบ้านกันนะครับเด็กๆพบกับครูในสัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะครับครับผมสวัสดีครับ